สวัสดีค่ะ หลังจากที่ฝนตก แล้วนะคะ สวัสดีพังดวงดาว สวัสดีค่ะ ช่องพังดวงดาว สวัสดีค่ะ หลังจากที่ฝนตกหยุดตกแล้วนะคะ แม่นางดวงดาวของเรา ก็เล่นโคลน ดินอย่างเต็มที่เลยนะคะ หลังจากที่ ได้ทำการ ฝนตกก็เหมือนการชำระร่างกายเสร็จก็ทาแป้งใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้ดวงดาวของเราก็ทาแป้งเต็มตัวเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> ดวงดาวทาแป้งเต็มตัวเลยเนาะดวงดาวเนาะ ดวงดาวก็ทำการทาแป้งนะคะ ทาแป้งให้กับตัวเอง นะคะ น้องยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ ก็เลยต้องเอาน้องมา ล่ามไว้ตรงนี้นะคะ ตรงที่น้องไว้อยู่ที่ประจำก็เอาไว้ ให้น้องทำการขายของนะคะ สภาพของน้องนะคะ หลังจากที่ฝนตกหยุดแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะ สภาพน้องที่อยู่นะคะ สภาพน้องพังดวงดาวนะคะ ดินโคลนอย่างนี้นะคะ ดาวสวัสดีสวยๆ โอ้ยไม่สวยแล้วดวงดาวเนี่ย การที่น้องได้เล่นดินนะคะ กินดินด้วย เห็นไหมคะใบพัดของน้องมีความสุข เห็นไหมคะ น้องจะพัดหู เพราะว่าน้องมีความสุขนะคะ น้องมีความสุข ช้างนะคะ ถ้าเขามีความสุขนะคะ เขาก็จะแกว่งหูของเขาให้เราได้รู้นะคะ ว่าเขามีความสุขนะคะ ว่าเขามีความสุขเนาะ เขาไม่เครียด เขาได้เล่นดิน เขาได้เล่นโคลนนะคะ นี่นะคะ สภาพของน้องดวงดาวของเราที่อยู่นะคะ <laughs> หลังจากที่ ฝนตกก็คือชำระล้างร่างกายให้สะอาด หลังจากนั้นก็คือทำการทาแป้งให้ตัวเองนะคะ ทำการทาแป้งให้ตัวเอง แม่ควานไม่ต้องทาให้นะคะ พ่อควานไม่ต้องทาให้นะคะทำการทาตัวเองเลยนะคะ <laughs> น่ารักไหมคะ ดวงดาวของเรา น่ารักไหมคะ อุตุตะของเรา มีการกินดินด้วยนะคะ มีการกินดินด้วย น้องชอบนะคะ ขยำเท้านะคะ โอ้ย พื้น ที่เราล่ามโซ่น้องนี้คือว่าไม่ใช่ อะไรนะคะ เพราะว่ากลัวน้องวิ่ง เพราะว่าถ้าน้อง ได้เล่นน้ำแบบนี้นะคะ ชอบถ้าผูกน้องไว้ ถ้าปล่อยน้องนะคะ น้องก็จะวิ่งเลยนะคะ วิ่งเหมือนเด็กเลย ก็เลยทำการต้องล่ามโซ่ไว้นะคะ ถูกใจถูกใจ เพราะว่าถ้าวันไหนฝนตกเนี่ย ดวงดาวจะมีความสุขมากเลยนะคะ แต่ความทุกข์อยู่ตรงที่พ่อควานเนาะพ่อควานต้องมาทำการล้างเนื้อล้างตัวให้แต่ไม่เป็นไรนะคะ เห็นช้างมีความสุขเราก็ดีใจนะคะ เห็นช้างมีความสุขกับการเล่นดินเล่นโคลนอย่างเงี้ยเราก็ดีใจเนาะไม่ถือว่าเป็นการลำบากของพ่อควานแม่ควานนะคะ เราก็ดีใจเนาะที่น้องได้เล่นดินเล่นควานเป็นความสุขของน้องน้องจะได้ไม่เครียดนะคะ น้องจะไม่เครียด สวัสดีนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ช่องพังดวงดาวค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม ขอบคุณค่ะ